สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม พบกับสงค์ ช่ำนาญ คือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะชมสวนบักแตงโมคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งว่าไปฮอดไสแล้ว ใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงน้อยๆ พี่น้อง หมอกก็หลายคือเก่าครับผมนี่ ปู้นดวงอาทิตย์กำลังส่องแสงพี่น้อง มาเบิ่งบักแตงโมครับ ไปฮอดไสแล้ว จะได้กินหรือยัง แตงโมก็ได้ โอ้ย หนอนเจาะเปียกมันพี่น้อง โอ้ หลายอยู่ครับ ดกแฮง เอ้า <laughs> ยังอยู่ดีอยู่ อยู่ดีมีแฮงอยู่นี่ แต่ละลูกเนาะ โจร 500 ก็ยังบ่ทันได้ลงดอกพี่น้อง ออกมาใหม่ก็มี บักแตงโมก็ได้ ปกไว้หน่อยหนึ่ง โอ้ มามื้อนี้ใหญ่ขึ้นหลายเติบพี่น้อง มามื้อนี้ใหญ่ขึ้นหลายเติบครับ <coughs> มีแต่ลูกบัก 2 โล อย่างที่ลูกนี่ก็ 2 โลแล้วครับนี่ นี่ ประมาณนี้พี่น้องนี่ 2 โล นี่ครับ อย่างบักแคนตาลูปนี่ก็ โอ้ ใหญ่แล้วพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว สิ้นเดือนนี้แหละครับ จะให้เบิ่งลูกใหญ่ๆ เนี่ยนะ นี่ก็ประมาณ โอ้ สิประมาณ บ่แม่นสิ 2 โลกว่าละ <laughs> ดังก้องๆ ดีแท้วะ สวนนี่ผมปลูกวันที่ 29 พฤศจิกาเนาะ 29 พฤศจิกา ก็นับไป ก็เริ่มนับตั้งแต่เดือนธันวาไปเลยนะ เอา ธันวา มกรา เนาะ ก็สิ้นเดือนนี้มันก็สิครบ 2 เดือนพี่น้อง อายุครบ 2 เดือนพอดีครับพี่น้อง อายุครบ 2 เดือนแล้วมันสิสุกบ่เนาะ เพราะว่าคันแม่นเพิ่นใช้ระบบน้ำหยด เพิ่นหด เพิ่นรดน้ำนะพี่น้อง เพิ่นดูดน้ำเข้าในสวนแตงโมเนาะ เพิ่นก็นับมื้อได้เลยครับพี่น้องว่าจักมื้อนะ เริ่มตั้งแต่มื้อปลูกเนาะ ก็ประมาณ 60 วัน 60 ถึง 65 วัน ก็ตัดได้เลยครับ แต่ว่าของผมนี่มันอาศัย อาศัยน้ำค้างนะ น้ำหมอก อาศัยความชื้นจากดินอย่างเดียว บ่ได้รดน้ำนะพี่น้อง เฮาสิไปกำหนดแบบนั้นก็บ่ได้เด้บัดนี้ เพราะว่าไอ้ความเจริญเติบโตของบักแตงโมมันก็บ่ส่ำกันบ่ คันเพิ่นรดน้ำ คันเพิ่นใช้น้ำหยดนะ น้ำหยดหรือเพิ่นดูดน้ำเข้าร่องบักแตงโมแบบนี้ มันก็กำหนดได้เลยครับ กำหนดได้เลยว่าสิเอาครบ 60 มื้อก็คือสุกเลยนะ <coughs> บางคนก็ถามว่าไอ้เด็ดยอดบ่ บ่เด็ดก็ได้ เด็ดก็ได้พี่น้อง คือเก่านั่นแหละ <laughs> บางไอ้ลูก บางเครือผมก็เด็ด บางเครือผมก็บ่เด็ด มันบางเทื่อมันก็เบิ่งบ่ทั่วถึง มันอย่างเครือนี่มันก็บ่ทันได้เด็ดเด้นี่ เฮาเด็ดก็ได้ครับ ผมว่ามันก็บ่มีผลหยังดอก เนี่ย อย่างเครือนี่ก็ เครือนี่ก็ออกมาโดนแล้วนี่ ออกมาโลนึงนะ แต่ผมบ่ทันได้เด็ดยอดอยู่ครับนี่ นั่น พี่น้องสิเด็ดก็ได้ครับนี่ เด็ดออกก็ได้ นี่ <laughs> ลางเทื่อเฮาก็บ่ได้เด็ดทุกเครือดอก นี่ อย่างต้นนี้ก็ อย่างลูกนี้ผมก็เด็ด เด็ดแล้วล่ะลูกนี้ เด็ดโดนแล้ว ลูกก็สูสีกันนะ ลูกก็สูสีกับลูกที่ว่ากับเครือที่เฮาบ่เด็ดนั่นแหละ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง บักแตงโมดกอยู่ แต่ว่าลูกบ่ใหญ่ บ่ถึงกับว่าใหญ่แฮงครับ ลูกโลครึ่ง 2 โลเนาะ สูงสุดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3 โลครับ นี่ อย่างเครือนี่เนาะ มันออกสองลูกซ้อนเลยพี่น้องนี่ โอ้ย มันมาลี้ออกอยู่ทางในตอเฟียงแหม นี่ ตัวนี้ก็งาม <laughs> นั่น สองลูกเลยพี่น้องนั่น เครือเดียวกันเด้ ติดลูกดีคักว่ะ ติดลูกดีคัก ตัวนี้ผมก็เด็ดยอดออกแล้วล่ะ นี่พี่น้องลองปล่อยเบิ่ง ผมลองเอาไว้เบิ่งแล้ว มันก็ลูกมันบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่เอาไว้ได้อยู่ เอาไว้ได้ก็เอาไว้ก็ได้ แต่ว่าลูกมันสิบ่ใหญ่แฮงนะ อย่างมากก็โลนึงอย่างจั่งซี้นี่ ตัวนี้งามนะครับนี่ ลูกลักษณะนี้งามแฮงครับ ขวดใหญ่ แล้วก็ลูกเรียว แต่ลูกนี้นี่ ลูกนี้ก็ลักษณะก็งามอยู่ ขวดใหญ่คือกัน เฮาสิเอาไว้สองลูกแล้วก็ได้ <laughs> เอาไว้สองลูกก็ได้ คันเสียดายก็เอาไว้สองลูก แต่ว่ามันบ่ใหญ่ดอก นี่ลูกนี่ก็เห็นบ่ครับ ลูกนี่ก็ออกมาใหม่นี่ ก็งามดีครับนี่ ผมก็เด็ดยอดแล้วนั่น เด็ดยอดออกแล้วครับ แต่ว่าบักแตงโมก็เหี่ยว <laughs> มันฮ้อน ฮ้อนแล้วก็ พี่น้องเห็นเปียใบมันเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้หดน้ำไงพี่น้อง มันก็มีเหี่ยวแน่ครับ นี่ก็ประมาณโลกว่า นี่ แตงโมงามๆ เลยครับ นี่ มีแต่ลูกบักแตงโม แต่ว่าบ่ถึงกับว่าใหญ่แฮงนะ นั่น นั่น พี่น้องเบิ่งติล่ะ พี่ เอาบักแตงโมเลยครับนี่ มีแต่ลูกบักแตงโมแล้วครับ ปกไว้นี่ ปกไว้หลบอีกา นั่น แตงโม นี่ก็แตงโม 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 ดกคักดกแน่แท้ พี่ อยู่ในป่าก็มีครับนี่ บ่ใหญ่ปานใด นี่ ออกมาใหม่ก็มีนะ สวนนี่เนาะ พุ้น อยู่ปลายเครือก็มี เอา เอ้ย นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ครับนี่ ผมลืม ผมออกมา ผมเอาหนุนบ่ทันเนาะ มันสิออกลักษณะนี้พี่น้อง คันแม่นมันติดดินไหม ติดดินอยู่จั่งซี้เนาะ คันเฮามาลองมันสิออกมาแบบนี้แหละครับนี่ มันคล้ายๆ เสี้ยนดินหรือว่าหนอน มันเจาะก้นมันแหม บักแตงโมมันก็สิบ่ค่อยงามครับ พี่น้องครับ มันออกมาปุ๊บนี่ฟ้าวลองเลยครับ อย่าให้มันสัมผัสกับพื้นดินแหมพี่น้อง คันสัมผัสกับพื้นดินแล้วมันสิออกมาลักษณะนี้เลยครับ ลูกบักแตงโมก็สิบ่ค่อยงามครับ คือเฮาลองบ่ทันนะ ลองบ่ทัน หลายอยู่ บักแตงโมลูกออกมาใหม่ๆก็หลายครับนี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้เห็นบ่พี่น้องนี่ คือผมเว้าบ่ครับ นั่นบ่ มันก็สิมีหนอนเจาะข้างล่างแบบนี้ครับ คันเฮาบ่ลองครับ เฮาลองบ่ทันนะ มันสัมผัส มาเบิ่ง บ่มาได้มาเบิ่งสองสามมื้อ